สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบ ไพ่ The World Page of Wands หนึ่งถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Nine Nine of Cups นะครับแล้วก็ Chariot Knight ถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Knight ถือถ้วย อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Five of Pentacles นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองนะครับไม่ต้อง negative เนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยแค่อยากจะเตือนว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูคิดอะไรทำอะไรเนี่ยเราควรจะต้องมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่นอนเพราะว่าชาวธนูลัคนาธนูเป็นชาวธนูใช่ไหมครับจริงๆสัญลักษณ์ symbol เนี่ยเขาอยากจะสื่อให้เห็นว่าชาวธนูลัคนาธนูเนี่ยมีจุดมุ่งหมายนะครับในเรื่องของเป้าหมายชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเมื่อเวลาง้างคันธนูออกไปแล้วเนี่ยพอปล่อยลูกศรออกไปปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันจะต้องพยายามตรงไปที่เป้าหมายถูกไหมครับมันจะต้องชัดเจนมันจะต้องมีเป้าหมายมันจะต้องมีอะไรที่มันถูกที่ถูกทางแต่ไพ่ใบนี้มันคือมืดแปดด้านดังนั้นชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณอาจจะต้องพยายามเหมือนกับค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วอย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไปอย่าวู่วามนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคุณจะสามารถหลุดพ้นจากปัญหาแล้วสามารถที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้นะครับเพราะว่าในช่วงของเดือนนี้ถึงแม้ไพ่จะขึ้นเป็น negative บางทีความเป็น negative นี้อาจจะเป็นความรู้สึกไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองบางทีในสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะทำให้ตัวคุณยังรู้สึกว่าเราติดอยู่ในภาวะของความรู้สึกสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆเอาบรรทัดฐานสิ่งเก่าๆมาวัดมันเลยทำให้ตัวคุณอาจจะดูติดๆขัดๆอยู่บ้างโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรผิดปกตินะครับถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งพันธุมันแปลว่าดาวพฤหัสบดีนั้นกลับให้ เหมือนกับไม่ได้ให้คุณในดวงชะตาเท่าไหร่เลยนะครับ มันเลยอาจจะทำให้ตัวคุณมืดแปดด้านแบบนี้ แต่ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างไป เพื่อที่เราจะได้เหมือนกับหาวิธีการหาทางออก หรือว่าพยายามค่อยเป็นค่อยไปตกผลึกคิดอะไรทำอะไรควรใช้สติ แล้วก็พยายามเหมือนกับ เอ่อมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นนะครับ ในช่วงประมาณวันที่สองวันที่สามจะมีข่าวดีคือดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าอยู่ในเรือนพันธุ พันธุเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลย เพราะตัวคุณจะได้ตำแหน่งเกษตรบดีรองรับด้วยนะครับ ก็คือตำแหน่งเป็นอุดมอุดมเกณฑ์ของลัคนา ทำให้ตัวตนของคุณมีความสำเร็จ มีความมั่นคงของชีวิต มีการก่อร่างสร้างตัวนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดีด้วย แต่ต้องเป็นช่วงหลังสามธันวาคมเป็นต้นไป ดังนั้นตอนนี้คือคุณต้องรู้จักที่จะปล่อยวางกับในเรื่องของการที่เราจะต้องทำอะไรต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆอีกแล้ว ควรจะต้องเคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคกับสิ่งที่คุณกำลังถูกจองจำเอาไว้แบบนี้นะครับ ควรปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อย่าคิดมาก อย่าวิตก อย่ากังวลจนเกินไป มองการไกลไปในระยะ ยาวอีกสักหน่อยหนึ่ง ลองเทอม รับรองคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะดาวประจำตัวกำลังจะเดินหน้าแล้วนะครับ ก็พยายาม ฟื้นฟูพลังงานตัวเองนะครับ เพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายเป้าหมายความสำเร็จที่ดีนะครับ มีไพ่ใบนี้เลย คือไพ่ The Chariot The Chariot คือหมายถึงการที่เราต้องรู้จักปรับทิศทางการควบคุมนะครับ ในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกในช่วงของเดือนนี้นะครับ คุณมีโอกาสเดินทางไกลด้วยนะ ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลยทีเดียว นอกนอกจากที่ตัวคุณเองนะครับ จะมีการเดินทางปกติอยู่แล้ว ก็จะมีการเดินทางไกลอย่างที่บอกไป อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับ ติดต่อสื่อสาร หรือเป็นการที่อาจจะไปเปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยวแบบนี้เป็นต้น ขึ้นมากับไพ่ The World ด้วย The World ก็แปลว่าการเดินทางไกลนะครับ ถ้าในลักษณะของการที่เราจะทายในเรื่องของการเดินทางไกล เพราะว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสองใบนี้คือหมายถึงการเดินทางทั้งคู่เลย และเดินทางในลักษณะของสิ่งที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่าการเดินทางของคุณมันจะประสบความสำเร็จดี สามารถที่จะมีอะไรดีๆนะครับ เข้าไปในลักษณะของการมีความสุขความสมหวังที่ดีได้นะ ดังนั้นเนี่ยคือชาวราศีธนูก็อดทนอีกเล็กน้อยนะครับ แค่วันสองวันเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นแล้ว ดังนั้นใครที่กำลังรู้สึกว่ายังมีเนกาทีฟ ยังมีความรู้สึกที่แบบยัง ยังหาหนทางไม่ได้ก็ค่อยเป็นค่อยไป คุณกำลังจะมีหนทางในสิ่งที่ดี ไพ่ใบนี้นะครับ Chariot แปลว่าขุนศึก แปลว่าเราต้องรู้จักที่จะต้องบังคับนะครับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเอง ในช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่ง เพราะว่าบางทีแล้วดวงชะตาเราอาจจะติดติดขัดขัดในช่วงแรก เราก็ต้องบังคับในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ได้ก่อน เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังบังคับนะครับ ม้าดำกับม้าขาว ม้าดำกับม้าขาวในตามภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือม้าเหมือนกัน แต่มันมีความต่างตรงสี คือสีเนี่ยเขาอยากเล่นลูกเล่นให้ฟังว่าบางทีเนี่ยแบ่งขาวแบ่งดำแต่เราอะต้องพยายาม balance แล้วก็สมดุลระหว่างการทำให้ขาวกับดำเนี่ยเท่าเทียมกัน มันเป็นลูกเล่นของไพ่นะครับ ไพ่เลยอยากจะตีปริศนาว่าเราควรจะต้องพยายามภาวะเขาเรียกว่าเหมือนกับ control ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก บางทีเราก็ม้าตัวหนึ่งก็อยากวิ่งไปซ้าย ตัวหนึ่งก็อยากจะวิ่งไปขวา มันไม่สมดุลไม่ balance กัน มันก็ไปไม่ถึง จุดมุ่งหมายสักทีถูกไหม แต่ถ้าเราพยายามสมดุล balance ทุกอย่าง มันก็จะไปในทางเดียวกันได้ดี แบบนั้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องใช้ความอดทนการต่อสู้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงมีไพ่ใบนี้เลยนะครับ Temperance Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลง ไพ่ The World หมายถึงไพ่ของการจบสิ้นและการเริ่มต้น ดังนั้นเนี่ยคือชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาคุณจะเคลียร์มันได้ เพราะ The World หมายถึงไพ่ของการจบสิ้นและการเริ่มต้น ส่วนไพ่ The Temperance หมายถึงไพ่ของการผสมผสานความกลมกลืนระหว่างกันและกัน จริงๆแล้วสองใบนี้คือการกลมกลืนระหว่างกันและกันเห็นไหมอืมถ้าเราตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังหาทางออกไม่ได้มืดแปดด้านแบบนี้ให้คุณค่อยๆเปลี่ยนแปลงเดินทางแล้วตัวคุณเองนะครับจะสามารถหลุดพ้นจากอุปสรรคและปัญหาเพราะไพ่ The World มาเคลียร์แล้ว The World เนี่ยนะครับหมายถึงการจบสิ้นคือแปลว่าพังทลายทุกอย่างเลยแล้วจบสิ้นเริ่มต้นใหม่นะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เดินทางมันก็จะทำให้ตัวคุณผ่อนคลายนะครับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราสามารถมีหนทางใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงของเดือนนี้นะครับการงานของตัวคุณเองได้ไพ่เด็กถือไม้เด็กถือไม้แปลว่าตัวคุณเองจะต้องพยายามประคองในเรื่องของการงานไปสักนิดหนึ่งถ้าเราทำงานประจำอยู่แล้วนะครับหรือยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันก็ถือว่าเราก็ค่อยเป็นค่อยไปมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีมีไอเดียนะครับมีความคิดมีจินตนาการมีสิ่งต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีการงานอาจจะมีการเดินทางบ่อยอย่างที่บอกไปเพราะมีไพ่ The Chariot ด้วยเกิดขึ้นนะครับบรรยากาศในการทำงานก็จะค่อยๆดีขึ้นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับยังมองไม่เห็นอนาคตยังมองไม่เห็นหนทางถ้าเกิดคุณประคองไป ยังไงมันก็มีการเติบโตการพัฒนาไป ถึงแม้มันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแหละ แต่ยังไงซะดาวประจำตัวกำลังจะเดินหน้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว ยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี ส่วนใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนงาน เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะรู้สึกว่าเออเป็นการ มาทบทวนตัวเอง คิดตัดสินใจอะไรกับตัวเองเนี่ยนะครับ แล้วคิดว่าแบบอยู่ที่เดิมมันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีการพัฒนา แล้วก็ไม่ค่อยมีการไปต่อ เช่นบางคนอาจจะมีฐานเงินเดือนที่แบบตันแล้วนะครับ หรือเป็นอะไรที่ไม่สามารถก้าวหน้าในชีวิตการงานได้อีกแล้ว หรือว่าคิดว่าแบบเหมือนมันอาจจะอยู่แล้วอึดอัดใจนะครับ อะไรแบบนี้ แล้วเราตกผลึกคิดแล้ว ตัดสินใจแล้วดีแล้วนะครับ จากไพ่ Nine of Cups เนี่ย แปลว่าคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะไพ่ The Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงและไพ่ The World ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้น ดังนั้นมีเด็กถือไม้มาแปลว่าคุณจะสามารถมีงานใหม่อาจจะรองรับกับตัวคุณแล้วนะครับ แปลว่าใครที่อยากเปลี่ยนงานก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ มีไพ่ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือถ้วยเนี่ยถ้าเกิดใครเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอาจจะมีข่าวดี มีคนมามอบ อะไรให้กับตัวเรา คำว่ามอบอะไรในที่นี้หมายถึงมอบโอกาส มอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ ทำให้ตัวเราสามารถที่จะมีงานใหม่แบบนี้เป็นต้น หรือใครนะครับที่ทำงานเดิมก็อาจจะมีข่าวดี มีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นด้วยนะครับ หนึ่งถ้วยเนี่ยมาหมายถึงการเริ่มต้นมีความหวังใหม่นะครับ แล้วก็มีไนท์ถือถ้วยก็แปลว่ามีคนมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา แปลว่าเราจะมีความสุขความสมหวังกับในเรื่องการงานนะครับ เราอาจจะอยู่ที่เดิมแต่ก็ทำให้การงานนั้นค่อยๆมีบรรยากาศ มีสิ่งดีๆนั้นเข้ามานะครับ หลังจากที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดใจ เรารู้สึกว่าเราแบบหาทางออกไม่ได้ในช่วงแรกเนี่ย มันจะมีข่าวดีแล้วทำให้เราสามารถมีการฟื้นฟูแล้วก็การพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจ เพราะหนึ่งถ้วยหมายถึงสภาวะจิตใจนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ส่วนไพ่อัศวินถือถ้วยแปลว่ามีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา แปลว่าสิ่งที่เรากำลังวิตกกำลังกังวลกำลังหาทางออกไม่ได้ กำลังจะมีคนนะครับ มาช่วยเหลือเรามาคอยสนับสนุนกับเรา หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีได้ ทำให้เกิดความสำเร็จกับในเรื่องของตัวตนนะครับ ในเรื่องของการงานของตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับเอ่อนิดนึงนะครับ มีไพ่อัศวินถือดาบเกิดขึ้น อัศวินถือดาบมาเนี่ยปรากฏแปลว่าคุณเอง ถ้ายังมองไม่เห็นหนทาง ถ้ายังคิดว่ามันยังไม่ชัวร์ อย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบ เพราะอัศวินถือดาบเนี่ยบางทีแล้วนะครับ เร่งแล้วก็รีบจนเกินไป นะครับเขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่นมันแปลว่าแบบไม่ได้ก็จะบินไปเลยอ่ะเห็นไหมม้าบินเลยไม่ใช่ไม่ใช่แค่วิ่งไม่ใช่แค่กระโดดไม่ใช่แค่เดินแต่มันวิ่งมันเป็นบินไปเลยนะครับมันแปลว่าเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์กันไปอันนี้ต้องพยพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนิดนึงเนาะอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่ชัวร์อย่าทำเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคตามมาภายหลังได้นะครับทำให้เราต้องแก้ไขปัญหาได้ดังนั้นค่อยๆคิดค่อยๆตกผลึกไปแล้วตัวคุณเองนะครับประคองมันจะมีหนทางขึ้นมาเพราะมันจะมีข่าวดีนะครับแบบนี้เป็นต้นที่เรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อการเงินขึ้นไพ่ Six of Pentacles แปลว่าการเงินของตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะอยู่ตัวในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายแต่ก็มีเงินใช้จ่ายมีเงินค่อนข้างสะพัดอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับเหลือเหลือเก็บนะเนาะก็แค่แบบหมุนเงินได้โอเคแหละเพราะว่าไพ่หกเหรียญคือไพ่ของการที่มีการเงินใช้จ่ายได้อย่างถนัดมือเลยนะครับส่วนไพ่ Five of Pentacles มาเตือนนิดนึงว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีเงินถนัดมือแต่บางครั้งเราก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับกับในเรื่องของบุตรบริวารคนรอบข้างบ้างหรือในเรื่องของการแบบต้องส่งเสียเลี้ยงดูคนอื่นบ้างมันอาจจะทำให้ลดทอนการเงินของเราลงไปบ้างอันนี้พยายามจัดสรรการเงินนิดนึงเพราะบางทีคุณอาจจะติดติดขัดขัดในช่วงจังหวะหนึ่งแต่โดยภาพรวมยังถือว่าพอไปได้ไพ่แค่อยากจะเตือนว่าพยายามเซฟเงินในช่วงของครึ่งเดือนแรกก่อนพอครึ่งเดือนหลังอาจจะดีขึ้นเดี๋ยวเรามาดูภายหลังแล้วกันแต่ว่ามันก็ยังพอไปได้ไม่ต้องกังวลจนเกินไปเพราะหกเหรียญยังไงก็ยังรับรับซ้ายจ่ายขวาได้แบบถนัดมืออยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดใครติดติดขัดขัดก็ให้รู้ไว้เลยว่ามันกำลังจะดีขึ้นนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็ดีขึ้นโดยประมาณเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันต่อนะครับสำหรับชาวธนูเนาะขอให้โชคลาภให้กับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูด้วยนะครับครึ่งแรกนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเก้าเหรียญเลยนะครับสิบดาบไม่ต้องกลัวนะครับเจ็ดดาบไพ่บอกว่าคุณอาจจะกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับบางทีแล้วการที่คุณกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนิดนึงอะไรที่ไม่ชัวร์บอกแล้วว่าอย่าทำเพราะไพ่ประจำตัวเนี่ยขึ้นไพ่ Eight of Swords แปลว่าอะไรที่มันแบบเหมือนเหมือนเราไม่รู้อะโชคลาภเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกอะไรบ้างหรือไม่ถูกอะไรบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับว่าบางทีแล้วอ่ะถ้าเกิดคุณถูกเนี่ยอาจจะได้เก้าเหรียญเต็มสิบเลยทีเดียวมันแปลว่าเรามีโอกาสถูกรางวัลอยู่นะเพราะว่าเก้าเหรียญหมายถึงความอุดมสมบูรณ์หมายถึงเงินก้อนเก้าเต็มสิบอ่ะยังไงซะก็แบบเหมือนเฉียดรางวัลใหญ่พอสมควรเลยแหละแบบนี้แต่ไม่ได้เชียร์นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนไม่ได้เชียร์แล้วก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะครับแค่บอกว่ามีโอกาสถูกรางวัลแต่ มันมีไพ่สิบดาบมาด้วยนะครับมันแปลว่าถ้าเกิดใครผิดทางคือคือแทบหมดตัวสิบเหรียญคือสิบดาบมันคือหมายถึงว่าจบเลยนะมันแปลว่าเกมเลยนะมันแปลว่าถ้าไม่ถูกก็คือศูนย์บาทเลยแบบนั้นเป็นต้นไพ่เจ็ดดาบมาบอกว่าอย่าเสี่ยงจนเกินไปเพราะเจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงการเสี่ยงถ้าเกิดเสี่ยงเนี่ยมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงแต่มันก็มีโอกาสที่จะติดลบจนถึง สิบดาบก็คือศูนย์บาทได้เหมือนกันนะครับ เก้าเหรียญคือแบบถูกเกือบเต็มแต่ถ้าเกิดผิดทางก็คือศูนย์บาทดังนั้นเนี่ยต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะรับความเสี่ยงให้ได้นะครับเราไม่ได้แนะนำและไม่ได้ชี้ชวนนะครับแต่แค่อยากจะคือเอาง่ายๆผมไปห้ามใครไม่ได้หรอกว่าใครจะลงทุนหรือไม่ลงทุนใครจะซื้อลาภลอยหรือไม่ซื้อลาภลอยนะครับบางคนมาคอมเพลนหมอดูมากๆเลยว่าแบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนั่นนู่นนี่แล้วแต่ตัวคุณจะคิดนะครับเราไม่เราไม่สามารถห้ามความคิดของใครได้แต่แค่แนะนำว่าถ้าคุณลงมากเกินไปคุณอาจจะเสียมากแต่ถ้าเกิดคุณยอมรับผลตอบแทนได้มันก็มีโอกาสที่จะได้ เงินผลตอบแทนค่อนข้างสูงได้ถึงเก้าเหรียญเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคุณจะมีโชคมีลาภนะครับพัฒนาจากการเงินที่เป็นหก หกเหรียญเนี่ยพัฒนาได้ถึงเก้าเหรียญเลยนะครับส่วนระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงเนาะแล้วก็ใช้ในเรื่องของสติปัญญาการเอาตัวรอดแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ